สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้า farmpordeecactus ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นิกกี้จะมาแนะนำนะคะ การปลูกแล้วก็เลี้ยงเจ้า ferocactus ตัวนี้นะคะ ใครเป็นสายหนามโหดนะคะ ก็จะต้องมีนะคะ เจ้าตัวนี้ให้ดูไกลๆ ต้องมีเจ้าตัวนี้นะคะไว้ติดสวนหรือว่าติดบ้านแน่นอนเลยนะคะ คือจะบอกว่าการที่จะเลี้ยงไม้ออกมาได้หนามสวยนะคะ คือหนึ่ง หนามใหญ่ สอง ผิวสวย สาม ก็คือเขาเรียกว่าตรงผิวเขียวของเขาอะค่ะ ก็คือจะเป็นตัดตัดกันนะคะ เสน่ห์ของเฟอโรเนี่ยคืออยู่ที่หนามเลยนะคะ คือเขาจะมีหนามที่เป็นหนามอันใหญ่ๆของเขาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีหนามเล็กๆรอบๆเลยนะคะ ดอกของเขาก็สวยมากเลยนะคะ เวลาออกก็จะแบบ อืม ออกหลายๆดอกเลยนะคะ มันจะไม่ได้ออกแค่ดอกเดียวนะคะ แต่ก็ต้องมีอายุนะคะ อย่างน้อยก็ที่สวนเนี่ยประมาณห้าปีครึ่งนะคะ ก็ถึงจะเริ่มออกดอกกันเนาะ ก็จะบอกว่าวิธีการเลี้ยงตัวเจ้า ferocactus นะคะ latispinus ตัวเนี้ย คือต้องไม่ใช้แดดเยอะนะคะ ในกรณีที่ใครแบบว่ามี อ่า ยิมโนอ่ะ ยิมโน ยิมโนด่างนะคะ หรือว่ายิมโนเขียว ก็จะชอบที่จะ เขาเรียกว่าไล่แดด เทนแดดใช่ไหมคะ แต่ในกรณีไม้หนามเนี่ยค่ะ คือแดดต้องไม่เยอะค่ะ ถ้าแดดเยอะเกินไปอ่ะ หนามมันจะหด <laughs> นะคะ สำหรับสวนเรา เรา เรา เราใช้เทคนิคคือไม่ให้แดดเยอะเลยนะคะ ก็คือ อ่า พางสแลนนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือกำลังดี แล้วก็ผิวของเขาที่เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเขียว แล้วก็จะมีความเงานะคะ มันจะเป็นเขียวแล้วมันจะมีความเงา เพราะว่า อ่า มันแดด แดดแค่ ห้าสิบ ถ้าเคยแล้วค่ะ เคยที่แบบตากแดดแบบ อ่า น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบ อะนะคะ คือเอาไปไว้โรงอื่นนะคะ ตรงเขียวอะค่ะ มันจะไม่เขียวเงาสวย มันจะออกแบบเขียวซีดๆ เขียวตรงผิวเขียวอะค่ะ จะซีดๆนิดนึง แล้วหนามที่เกิดใหม่อะค่ะ มันก็จะเล็กลงแล้วก็หดลงนะคะ คือมันมีหลายตัวค่ะ ที่แบบว่าเป็นไม้เหมือนไม้เมืองนอกเขาเลี้ยงสวย แต่พอเราพามาอยู่เมืองไทยเราอะ พอเลี้ยงแล้วอะที่เป็นไม้หนามนะ แล้วมันไม่สวย <laughs> หนามมันหด หนามมันหด จนกว่าเราจะ เขาเรียกว่าพัฒนา ผสมเกสรจนได้ลูกที่มันเกิดที่เมืองไทยที่เป็นเมล็ดของไทยอะค่ะ แล้วทีเนี้ยมันถึงจะมีหนามที่ใหญ่กลับมาเหมือนเดิมนะ อย่างพวกขึ้นสมองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนกันนะคะ ถ้าซื้อมาจากเมืองนอกเนี่ยหนามมันก็จะถ้าหนามสวยๆก็เล็กลงเหมือนกัน แต่ถ้า อ่าผสมเกสรแล้วได้เมล็ดแล้วแล้วก็ปลูกเขาก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เป็นแบบเหมือนไม้นำเข้าอะค่ะ ที่เราสั่งมาแล้วเราเอามาเลี้ยงเนี่ยมันก็คือเหมือนมันจะหดนะ คือถ้าแบบถ้ามันมาเป็นต้นน่ะมันจะหดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสวนเราก็เลยนิยมที่จะเพาะเมล็ดเองแล้วก็ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆโตแล้วก็ค่อยๆแบ่งซึ่งสวนเราก็ไม่ได้มีเยอะเนาะแล้วก็ ค่อยๆทำไปเพราะว่าเน้นเน้นแบบดูแลไม้ทั่วถึงบางทีอะค่ะมันทำเยอะแล้วมันดูแลไม่ทั่วถึงอะไปเจอเขาตอนเขาแบบป่วยอะเราก็สงสารเนาะแล้วเราก็เหมือนกับเราลงเวลาลงแบบความรักไปแล้วแล้วมันก็แบบเออสงสารเขานะคะก็ประมาณนี้นะคะเรื่องดินก็ขอให้โปร่งเป็นหลักเลยนะคะหินโรยหน้าอันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนเป็นดินญี่ปุ่นก็ได้นะคะจะช่วยในเรื่องของการระบายได้ดีขึ้นเนาะก็ประมาณนี้นะคะใครมีอะไรก็ทักมาถามใต้โพสต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ farmpordeecactus ไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย